สวัสดีครับมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็ มานำเสนอเป็นตู้แอมป์กีต้าร์ Peavey รุ่น Studio Pro 110 นะครับรุ่นนี้ก็ผลิตที่ USA นะครับสังเกตจากตัว body ตู้นะครับเป็นหนังคางคกนะครับภาษาบ้านๆแถบสีฟ้านะครับดอกลำโพง 10 นิ้วนะครับกำลังวัตต์ 65 วัตต์นะครับตู้ไม่เล็กไม่ใหญ่เลยนะครับตัวปรับก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ วิศวกรออกแบบแต่ก่อนก็เสียงทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับรุ่นนี้ก็2 Input นะครับมี Channel Clean กับเสียงแตก เราตอนนี้ก็เป็นรุ่นนี้เป็นราง reverb แท้นะครับมาลองฟังเสียง clean กันก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นเสียงแตกครับ Distortion ครับหากลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดสอบหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลยนะครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ